เอาละครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ที่ Blox Fruits นะครับกับ quest Dojo วันที่2นะครับทุกคนครับมาลุยกันเลยครับบอกว่า quest วันที่2เนี่ยจะมี3 quest นะครับทุกคนมี3สายสีนะ โอเค quest แรกนะครับหลังจากที่เรารับนะครับเขาจะให้เราขับเรือไปที่ Sea Event นะครับขับไปในระยะประมาณ 5-6 พันนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยขับไปไกลๆเลยนะเอาให้ไกลที่สุดนะครับแล้วค่อยกลับไปส่ง quest เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับโอเค ขับไปเลยนะครับทุกคน ขับไปให้ไกลที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ 4,000 นะครับผมก็จะขับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลองกลับไปส่ง quest ดูนะครับว่าจะได้ไหมฮะ ฟึบ สายแรกคือสายเขียวนะครับทุกคนนี่ไงได้ 100% แล้วครับทุกคนโอเค เราได้สายสีเขียวมาแล้วครับไหนลองดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ไงคือสายแรกของวันนะครับ quest ที่1สายแรกนะฮะต่อไป quest ที่2สายที่2นะครับทุกคนมาสาย blue นะครับ สาย blue นะครับทุกคนครับพอรับ quest แล้วนะครับเขาจะให้เราทำการโยนผลให้เพื่อนนะแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยโยนผลให้เรากลับคืนมาแค่นี้ก็ quest ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ทำการไปส่ง quest เลยนะครับที่เกาะไฮด้าเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไหน quest ขึ้น complete ไหม สาย blue หลังจากที่เราเสร็จสายนี้นะครับผมจะบอกว่าหมัดมังกรเนี่ยมันจะอัปเกรดได้นะทุกคนเห็นไหมนี่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วกัน นี่คือสาย blue เสร็จแล้วนะครับต่อไปสายสุดท้ายนะครับสายที่3 quest ที่3นะครับทุกคนของวันนี้นะต่อไปมันใช่เราไปตี Elite Hunter นะเป็น quest ของ Elite นั่นเองให้เราไปที่เกาะกลางตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดไปที่เจ้าแมวตรงนี้เลยนะ นี่คนเห็นไหมมันจะให้เราไปตามหาที่เกาะแรกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า quest เนี่ยจะให้ทำ3รอบนะครับทุกคนเราก็หานะครับทุกคนเกาะแรกเกาะเกิดของโลกที่3นะครับทุกคน ลองหาดูว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดฮาคีหาเลยนะครับทุกคนมันจะเจอง่ายมากไปตีเลยนี่ฮะนี่คือมอนตรงนี้บึ้มไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยตกน้ำ <laughs> โอเค ใช้หมัดก็ได้วะ โอเคใช้หมัดต่อยเลยครับทุกคน นี่แน่ นี่แน่ตี ตีโอเคทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับรอบที่2นะครับมันจะมี cooldown 10 นาทีนะครับเราค่อยกลับมารับ quest ใหม่นะอันนี้มันผ่านมา10 นาทีแล้ว quest ต่อไปนะครับคือเกาะเต่าครับทุกคนให้เราตามหามอนนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน ผมก็จะขับหาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฮาคีหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับทุกคน ฟึบฟึบนั่นไงผมเจอแล้วอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนตรงนี้เลย แล้วก็ทำการตีนะครับนี่คือตัวที่2นะครับทุกคน บึ้มไปเลย ตีไปเลยครับ ตีไปเลยตัวที่2เสร็จแล้วนะครับต่อไป cooldown 10 นาทีหลังจาก cooldown 10 นาทีเสร็จปั๊บเราก็จะกลับไปรับ quest เรียบร้อยรับ quest เลยครับรับ quest เสร็จแล้วนะครับตัวนี้จะอยู่ที่เกาะอุ้ยเกาะไฮด้าเลยทุกคนเกาะที่เราส่ง quest เลยว่ะ โอเคตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ แถวแถวแบบว่ารอบๆเกาะนะครับไม่ได้อยู่ข้างในนะมันจะอยู่ข้างนอกนะครับทุกคน เราก็บินหาเลยนะครับเปิดฮาคีหาเลยผมเจอแล้วครับทุกคนฝั่งซ้ายข้างหน้าผมเลย นี่ไงแล้วก็ทำการตีนะครับนี่คือตัวสุดท้ายนะทุกคน มาตัวสุดท้ายแล้วเราก็จะส่ง quest แล้วก็จะเสร็จ quest วันนี้นะครับทุกคน ฟึบฟึบ อ่ะตี โอ้โหตีไม่โดนเลย คือหมัดคือผลมังกรเวลามันตีมันจะโยกอ่ะทุกคนโอเคได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กันครับ อ่ะมากดเคลมไปเลยครับทุกคน นี่คือสายสุดท้ายครับเรียบร้อยครับทุกคนนี่เสร็จแล้วครับ quest วันที่2นะฮะทุกคนได้สายมา3อัน6อันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราลองกดรับ quest ดูไหมว่าได้ไหม quest จะรับไม่ได้นะครับทุกคนเห็นไหมเราต้องกลับมาทำ quest ใหม่อีก12ชั่วโมงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เราเสร็จ quest สีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นสายสีฟ้าเนี่ยเราจะสามารถอัปเกรดหมัดของเราได้นะครับจาก V1 จะเป็น V2 นะครับทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาสอนทำคลิปแล้วกันว่าหมัด V2 เนี่ยทำยังไงนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเจอกันวันที่3ครับ